กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนทุกคนครับสวัสดี FC สาวน้อยสวัสดี FC หลานน้องอิงทุกคนทุกคน มาแล้วพี่น้องมาแล้วเวลาหน่อยครับ อหยังหลายๆอย่างหัวเริ่มขึ้นไล่มาคุยกับพี่กับน้อง โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ใครเข้ามาแล้วครับเสียงภาพชัดเจนบ่พี่น้องเวลาบ่หลายนะครับ บอกกันจะเข้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่สมานครับ <coughs> เวลาบ่หลายบ่นี่ คอยได้เว้ากับพี่กับน้องจักข้าวนี้สนุกว่า นั่นแหล้วมันเหงาพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่ หมอลำก็บ่ได้มามื้อหลายมื้ออยู่ พุ่นแล้วกี่ปลายเดือนพุ่นละ กลับเข้ากรุงเทพแล้วบอกครับ มาแล้วครับมาตะบ่ายแล้วครับมาเรียนงานโรงงานคือเก่าแล้วจ้านะครับผมก็ติดงานโรงงานอยู่สวัสดีครับ FC พลังเงียบสมุทรปราการค่ะสวัสดีจ้าคุณทัพนะครับคุณ TOAI นะจ๊ะคุณ DP สวัสดีครับคุณ ภาษาอังกฤษสวัสดีจ้าคุณพี่ DK สวัสดีครับคุณวิรัชชัยสวัสดีครับ เบ้าของแถวะเสียงภาพชัดเจนเนาะ เมื่อนี้ <laughs> ความน่ารักของยีหลาพี่ลองไปเบิ่ง คลิป แอฟฟ้าไม่หน่อยได้ลงเพิ่นฟ้อนไหมบ่าวเนื้อสวัสดีครับเพิ่นก็ใส่สุดผู้เฒ่าแท้สันเด้แล้วเนี่ย ใส่เสียหมักแรงโอ้มันเสียหมักแรงเกียเสียหลายดอก <coughs> เสียหลายดอกกับไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง เป็นไอ้คือจังสินแต่ว่าเป็นกางเกงไหมเขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นกางเกงอิหยังวะ กางเกงอิหยังนี่แหละ สวัสดีคุณ2509สวัสดีจ้าสวัสดีครับเป็นกำลังใจทุกคนทุกคนครับ สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษสวัสดีสติ๊กเกอร์ทุกดวงทุกหัวใจด้วยพี่น้องครับ68ท่านชมสดๆตอนนี้ นะครับเนาะ เมื่อนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอีหลาฉีไลฟ์สดบ่พี่น้องผมว่าคิดว่าเพิ่นไลฟ์อยู่ดอกครับบ่ฮู้ว่าสิไลฟ์ทางแพลตฟอร์มไหนถ้าติดตามนะพี่น้องผมเชื่อว่าไลฟ์พี่อีหลาไลฟ์แน่นอนแหละเพิ่นก็ไลฟ์ทักทายบ่พอแม่ซี่ หั่นแหล้วคือเก่าแหละผมคิดว่านะความรู้สึกผมนะนั่นแหละคุณ2569โอ้ขอบคุณเลยครับติ๊กเกอร์คุณทองคำสวัสดีครับ เวลาหน่อยครับไล่จัก10-20 นาทีแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะไป รับพนักงานครับนั่นแหละเดี๋ยวคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันครับพิมพ์เข้ามาพี่น้องพิมพ์เข้ามามีความรู้สึกอย่างไรอะไรอะไรยังไงคุณบัวลาสวัสดีครับ FC องอิงสวัสดีจ้าสวัสดีครับขอบคุณติ๊กเกอร์เด้อ PTTK นะครับเนาะอ่ะนั่นแล้ว เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีคนหล่อโอ้ยก็มากมากที่คอมเมนต์เล่ามาแต่ละเทื่อก็ได้ นั่นแหละก็สิไปวายเล่าบ่ได้เด้เราก็เห็นเนาะเสมอเนาะก็ธรรมดาแหละ หลักฐานก็ มันก็ชี้ชัดอยู่แล้วไหมเขาก็เว้าหยังบ่ได้นะครับ หลักฐานก็ มันก็เห็นกันอยู่สินะก็สิปฏิเสธบ่ได้ขอบคุณครับเพิ่นบอกความจริงแล้วครับนั่นแหละเว้าความจริงนะครับ ตลอดนะครับเนาะ มื้อนี้น้องเป็นวันน้องมือดีมือวันดีแหลกมือพักผ่อนน้องนะครับ คนสุรินทร์ เราสวัสดีครับขอบคุณติ๊กเกอร์ครับ เป็นวันพักผ่อน ซึ่งเห็นรอยยิ้มนางซึ่งเห็น หลายๆอย่างพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับทั้งแพลตฟอร์มแอปฟ้าหรือว่าแอปแดงนะครับพ่อเอกเพิ่นสิอัปเดตให้ลงให้เบิ่งตลอดพี่น้องแต่น้องอยู่บ้านเนาะนั่นแหละ นะครับเนาะมอบความสุขให้พี่น้องคือเก่าหั่นแหละเสียงมีรอยยิ้มมีเสียงเล่นตะมุติมิมุมตะมุติมิมุม เด็กน้อยไหม นั่นแล้ว แม่นความน่ารักของนางก็เป็นเด็กๆบ้านๆเด็กน้อยบ้านๆนี่แหละ นั่นแล้วผมชอบพี่แดนเซอร์สองคนเว้าคือกัน ของแดนเซอร์คนสองคนน่ะเพิ่นอยู่ตะโดดอะเด้ คุณดอนสวัสดีครับพ่อออสสวัสดีครับสวัสดีคุณทองครับคลิปที่ แล้ว คุยภาษาเทพพ่อวุฒิกับลูกสาว ไล่สดมาครับ ภาษาแมน นี่แหละคือ นางเป็นกันเองกับ FC พี่น้องนั่นแหละครับหลายๆอย่างแหละครับ วันนี้ผลออกหรือยังนักร้องยอดนิยม พี่น้องคิดว่าไผ นั่นแหละ พ่อวุฒิเจ้าขับรถ นิคมใดครับคนสุรินทร์เราอยู่บางพลีครับนิคมบางพลีครับผมแม่นครับ อยู่นิคมบางพลีครับจุงกะครับจุงกะคุณประสิทธิ์ นิคมบางพลีครับนิคมบางพลีเฮานี่แหละนะครับที่หาบางพลีแหละ ผมก็แล่นแน่นะครับไปงานนอกแน่ไปเที่ยวไปแล่นทั่วแน่นะครับนั่นแหละแล่นอยู่นี่ทำไปทั่วก็เอารถคันอื่นเข้ามาครับ ส่วนมากผมก็เน้นไปทันมีงานทั่วพัทยาผมก็ลงพัทยาครับแม่นครับงานสนามบินเอาเบิดครับสนามบินสุวรรณภูมิส่งออกนะครับส่งออกรับเข้าได้เบิดครับ ส่งเป็นสาวนะแต่ดื้อเหมือนเดิมแม่นพี่สมานความก็คือว่าความน่ารักของนางในตัวนางแหม นางเจียคือนางบอกลานี่อายุเป็นสาวแล้วแต่ว่า ในสายตาพ่อแม่พี่ลาก็เป็นเด็กหน่อยคือเก่าอีนี่ก็คือเพิ่นก็เป็นเด็กหน่อยเก่าเวลาเพิ่นเล่นนี่แต่ละยงแงงเพิ่นบ่ได้คิดว่าเพิ่นเป็นสาวสำเร็จน่ะน้องแงงนี่แหละเพิ่นเรียกนะครับเรียกรอยยิ้มพ่อแม่ส่งความสุขให้พ่อแม่ซี่ทางบ้าน ผู้เจ้ายิ้มตามบ่ข่อยว่าผู้เจ้ายิ้มตามนี่แล้วแม่นบ่ครับ เออ หันแล้วเว้ย เออ ยิ้มเป้ยเป้ยเพิ่นแล้ว ลูกเฮ็ดลูกล่ำยังยังโอ้ย นั่นแล้ว อ่อนซ่อน เออ <laughs> เป็นสร้างแห้งอีหลีเป็นสร้างแบบน่ารักน่ารักสไตล์อุ๋งอิ๋งไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนสู้ๆค่ะครับผม PM10 สวัสดีครับ ผมก็ดูอยู่สุรินทร์แต่อยู่นครปฐม ผมก็คนสุรินทร์แต่มาอยู่นครปฐมอ๋อ บ้านเกิดเมืองนอนน่ะเนาะเออผมว่าเจ้าขับรถ อยู่เวลโก เวลโกก็ไปเรื่อยครับ เวลโกแต่ก่อนก็โอ้ยผมจะ แต่ก่อนก็อยู่เวลโกแหละย้ายไปเรื่อยครับย้ายไปเรื่อยๆแม่นครับคุณวัฒนาสวัสดีครับนะครับ วิถีชีวิตรถตู้พี่น้องนะครับเนาะเออปฏิเสธบ่ได้ลมคุณลมใต้ปีกสวัสดีครับ คุณดอน เดี๋ยวนี่รถสาย36ค่ารถจักบาทครับ โอ้ยสตาร์ท20 บาทพุ่นแล้ว รถสาย36สาย36ไหน สาย36มันบ่แม่นไอ้นี่เด้ อิหยังก่อ บ่แม่นไอ้อิหยังก่อสายอิหยังก่อเอิ้น133 132บ่ แต่ว่าสาย36อยู่ไสสาย36แต่ว่าอยู่นี่มันมีแต่133มันเป็นรถแอร์เบิดแล้วแหมรถ133เขาโละออกเบิดแล้ว แม่นครับ ถามว่าขึ้นรถแอร์ก็สตาร์ทเจ้าเปิดประตูเข้าไปก็20 บาทแล้วสิลงหม้องใดก็ตามแต่เออแต่เลยในระยะ20 บาทเพิ่นก็คิดเป็นตาม rate นั่นแหละเออ นั่นแหล้วมาค่ำแท้มื้อนี้ ยากหลายอย่างครับทั้งรถติดทั้งยากหลายๆอย่างก็สิมาคุยกับพี่กับน้องได้บ่โดนครับเออมาคุยมาทักทายกันยามมื้อแลงมื้อเช้าก็ยากนั่นยากนี่ครับหลายๆอย่างเออสวัสดีพี่ โกมลด้วยครับนั่นแหละ หลายๆแนวนะครับคิดฮอดนะครับคิดฮอดพ่อๆแม่ซี่นะครับเออเฮาได้เคยเว้ากันนะครับเออมาเว้าเรื่องอีหลานี่มื้อเช้าซุมื้อมาเว้ามาคุยกันเออมาเว้ามุมน่ารักมุมตุมุติมิให้พี่น้องฟังหั้นแหล้ว คุณสิทธิ์ สิทธาผาแดง สวัสดีครับโอ้ข่อยก็ได้เออคุณบุงเลนอสวัสดีจ้าขอบคุณติ๊กเกอร์น้ำเด้อจ้าเด้อ หั้นแหล้ว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ โอ้พี่น้องนั่นแหละรอลุ้นว่าปลายเดือนเพิ่นสิมาบ่กทมเออถ้าบ่มีก็ ปิดวงไปแล้ว ปิดวงไปแล้ว มีงานใหญ่อีก ปิดวงกับงานวันเกิดอีหลาครับ13 อยู่ขอนแก่นนะครับเนาะพวกผมวางแผนไว้สิปิดวงกับงานวันเกิดน้องนะครับเนาะแล้วก็เป็นงานกฐินอีกก็อีกโดนอยู่ครับงานกฐินเดี๋ยวยังอีวางแผนใหม่ก็วางแผนงานยังไงก่อนสองงานครับนะครับเนาะไปแบบครอบครัวครับซอยกันเติมน้ำมันไปครับไปรถผมนี่แหละไปหลายคนครับคู่หนึ่งพระออฟพรไส้บ่เนี่ยไปนำกันครับแล้วก็ซอยกันเติมน้ำมันไปครับนะครับนั่นแล้วแก้วบ่พี่น้องไปแบบนอนสบายผมก็ให้เขาเจ้านอนผมบ่นอนดอกแต่ไปนำผมฮะหน่อยนึงก็จับโทรศัพท์เนาะนั่นแล้วมีแต่คอนเทนต์เต็มรถอยู่มีแต่ขายยังไงไปบัดนี้นั่นแล้วไปทุกปีบ่นอนครับบ่เคยนอนถามว่าผมไปผมออกไปเด็กนี่ถามว่าคนสินอนบ่มานอนแตกแซวอยู่ข้างหลังอ่ะไปออกก็เปิดคาราโอเกะบัดนี้ร้องบัดนี้ร้องตั้งกรุงเทพฮอดสารคามอ่ะปีที่แล้วอ่ะโอ้บ่แม่นที่ว่าไปงานบ้านยี่หลาร้องยกแต่กรุงเทพไปฮอดศรีเกษอ่ะร้องเพลงฮะคุณสุรินทร์เราอยู่อำเภออะไรครับแต่ผมอยู่พนมดงรักพนมดงรักสุรินทร์พนมดงรักอยู่ไกลอยู่แถวแถวนั้นสาวน้อยเพิ่นไปดูอยู่เด้แม่นบ่ครับแถวสุรินทร์ไหมสุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแม่นสุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วคุณเสียสวัสดีครับวันนี้พ่อโจโพสต์ขวัญใจมหาชนอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวก็รอรุ่นเล่าหูเบิดแลบอสหาเล่าให้ผู้เฮารุ่นจนเหี่ยวหยอดมักเสียงผากเล่าไหมโอ้ยอีหลีเดี๋ยวผมไปเอาเสียงผมเล่าว่างเลียงไว้นะครับผู้ใดที่เอาไปประกอบเพจคลิปพี่น้องเพิ่นน่าจะให้อยู่ดอกเพิ่นว่างลิงไว้ใต้คลิปอ่ะผมบันทึกไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปผมมักเสียงเล่าภาคไหมบอสไหมฝากไปถึงบอสได้เด้อเจ้าคือเฮ็ดดีแท้เจ้าคือภาคดีแท้ภาคคือยังเงินโคนี่ไหมคล้ายๆแบบโฆษณาแบบนี่ไหมเราเว้าดีๆแม่นครับสุดยอดดีๆมักแข้งสุดยอดครับผมพ่อฮักกีฬาขอให้โชคดีเด้อคุณไอโฟนมาครับเนี่ยเดินทางปลอดภัยไปสารคามปิดวงแม่ครับเหลืออีกหลายมืออยู่กะชีโอ้อีกรถทั้งรถบัสทั้งอย่างเด้รถบัสของออนซ่อนอีสานนะครับ1คันนะครับเนาะบ่ฮู้ว่าเกพึ่งเพิ่นสิเปิดคันที่2บ่ผมบ่แน่ใจนะครับเนาะคุณดอนรถ2แถวไปทางบางปูครับยังมีบ่สาย36ทางบางปูมันบ่มี สองแถวมันอยู่ถันอยู่ขี้หามันก็มีแต่หนามแดงสำโรงไหมบางปูมันบ่มีครับแม่น อยู่ศรีนรงค์ปราณ ใช่ล่ะ พี่สมานเราอยู่ศรีนรงค์บาน หันแล้วไปใส่ระบุหา นั่นแล้วหลายๆคนแต่ผู้ใดบ่สะดวกครับทักไปซื้อกลุ่มปิดครับที่เพจสาวน้อยนะจ๊ะเพิ่นมีกลุ่มปิดเพิ่นเปิดแล้วนะจ๊ะฟ้าวเข้าไปไปรอนะครับไปรออยู่ห้องแอร์เย็นๆไปเลยจ้า ทักเข้าไปเลยนี่มีโชว์อย่างอีกมากมาย ปะทะกับโตเกียวมิวสิก เสี่ยนนท์สิเอาเครื่องเสียงอิหยังมาเซอร์ไพรส์พี่น้องเสี่ยนนท์สิเอาแสงสีเสียงอิหยังมาเซอร์ไพรส์พี่น้องรอลุ้นกันครับเมื่อปิดวงนะจ๊ะคุณวันชัยสวัสดีครับเพิ่นมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วอาจารย์สร้าง อาจารย์มอสเล่าพลแล้วจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผู้ใดไปหน้างานบ่ได้เอาแบบจุใจคือเบิ่งแบบหน้างานเลยก็เข้ากลุ่มปิดนะครับเนาะแต่ว่าก็ใจจริงก็อยากให้พี่น้องนะครับถ้ามีเวลาว่างคือมันเป็นตรงว่าวันเสาร์อีกแล้วครับเสาร์อาทิตย์หยุดอยู่แล้ว เพิ่นจัดงานวันเสาร์ครับ วันอาทิตย์หยุดอยู่แล้วนะครับเนาะวันที่9ไปเบิ่งอุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับแม่นครับวันที่9เขาก็ไปร่วมตัวอยู่มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะครับช่องพ่อการชัยนะครับเนาะ ไปรวมพลังเหมือนเดิมนะครับเนาะเดี๋ยวใกล้ๆมือเขาก็มาไล่คุยกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะประวุฒิวิ่งบ้านโพบ่ครับ ไปวันปิดวง วิ่ง ไป วิ่งบ้านโพบ่ครับไปวันปิดวง บ่ได้วิ่งบ้านโพผมสิแล่นเส้นนี้ผมสิ ออกเส้นมิตรภาพเลยแม่นครับผมออกเส้นมิตรภาพเลยเพราะว่าแม่นผมต้องไปรับคู่หนึ่งอยู่ นวนครแม่นครับ ต้องไปรับคู่หนึ่งอยู่นวนครนะครับ ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะจ๊ะสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ จักโมงแล้วเนี่ย วันใดเวลาคอยแล้ววะ นะ อีก8 นาที สวัสดีพี่สุระด้วยจ้า มาให้กำลังใจคือเก่า เป็นกำลังใจคือเก่าแล้วครับพี่น้องหลายๆคนเพิ่นมาฟังอยู่นี่176คนนี่บางคนเพิ่นบ่มีเวลาคอมเมนต์ด้วยซ้ำเด้เป็นหยังคือมีเวลาคอมเมนต์เพิ่นใส่สโมทอกเฮ็ดงานอยู่อีหลี เสียผมนี่ว่าแต่เด้งขึ้นปุ๊บเนี่ยอ๋อมาแล้วพญวุฒิมาแล้ว มาเว้าเรื่องลูกสาวอีกแล้วโอ้สโมทอกเขาอยู่ไสว่าฟ้าวใส่สโมทอกแหม สมุนนี้มีไรสายเนาะไปวางโทรศัพท์ไว้ฟังเสียงเอาบัดนี้หันแล้ว <coughs> ฟังเสียงเฮาโซกันฟังเสียงเฮาเว้ากันเว้าเรื่องอีหลา เพิ่นก็มีความสุขแล้วแค่ฟังเสียงเฮาโซกันเรื่องเว้าเรื่องอีหลาเพิ่นก็มีความสุขแล้ว อันแล้ว สุดยอดอยู่แล้วครับนะครับ เป็นกำลังใจน้องเป็นกำลังใจให้อีกหลายคน แล้วก็เป็นพลัง นี่ยังหลายๆอย่างไหมพี่น้อง ให้อีกหลายๆคน ต่อสู้ชีวิตให้อีกหลายคนมีกำลังใจเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือจังพี่น้องให้ ติปอีหลาให้รางวัลอีหลาแล้วเพิ่นให้ด้วยความสุขให้ด้วยใจนะครับให้ด้วยใจให้ด้วยความสุขเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีความสุขให้แล้วเพิ่นสบายใจให้แล้ว เพิ่นมีกำลังใจไหมครับนี่แหละครับ นั่นแหละครับเพิ่นเอ็นดูเพิ่นให้นะครับเนาะบ่มีโอ้ข้อยอยากให้เขามีทำใดเพิ่นก็ให้ไหมให้ด้วยใจ ให้ด้วยใจรัก และเอ็นดูนะครับเนาะแล้วเพิ่นให้เสร็จปุ๊บเพิ่นก็มีความสุขต่อไปนี้นะครับคุณวรัยพันธ์สวัสดีครับกดไลค์ให้แล้วเด้อจ้าขอบคุณครับผมคุณเบลนอโอ้โหตกตกตก <laughs> คุณสมพงษ์สวัสดีครับคุณมุนตาสวัสดีจ้าคุณสงันสวัสดีครับขอบคุณติ๊กเกอร์ทุกดวงทุกหัวใจเด้อจ้าเด้อ อันแล้วหัวใจเดียวกันครับเว้าดูดูตัว ผมนี่แหละ <laughs> นั่นแล้ว เวลาหน่อยเว้าดูแน่นะครับเนาะ นั่นแหละแต่ว่าผมก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ครับที่เสียสละเวลาอันมีคุณค่าหลายๆอย่างมานั่งฟังผมเว้ามา ค่อยคอมเมนต์นะครับมา ค่อยกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องสวัสดีคุณมนต์ครับผมรักลูกสาวเหมือนกันครับคุณภาษาอังกฤษจ้าขอบคุณครับติ๊กเกอร์เลยอีก3ดวง แดงแดงแดงจึงคืงจิ้นตะโม่กินตะลายตัว เนาะพี่น้องเนาะนี่แหล้วช่วงอีหลาอยู่ต่างจังหวัดกะจิมาคุยกับพี่น้องเพื่อ หายเหงาไหม เหงาอีหลีเด้พี่น้องเป็นบ่ซื่นอีหลีเด้ มันบ่มีโอ้ยมือไก่มือแล้ววะเพิ่นสิขึ้นมากทม มันอะไรไหมนั่นแหละก็เลย ก็ถามว่าสิ้นเดือนผมมันก็โดนอยู่เด้นะครับถามว่าเบิ่งอยู่ในคลิปมันก็บ่คือไปหน้างานไหมครับแม่นบ่คือไปหน้างานถามว่าความรู้สึกไม่เหมือนกันแต่ถามว่ามีความสุขเบิ่งคลิปอีหลาก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับแต่ความรู้สึกไม่เหมือนกันที่เฮาไปจังซี่แหมนะครับเนาะ พลังบวกรายการดำเนินชีวิตและรอยยิ้มของลูกสาวบุเจ้าได้รอยยิ้มบุเจ้ามีความสุข ผมมักยามเรายิ้มแหม แม่นผมมักยามเรายิ้มแบบยิ้มเต็มๆแหมยิ้ม นางยิ้มนางเป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์นะครับเนาะอันนี้ผมบ่ได้ย่องนี่ครับความรู้สึกส่วนตัวผมนะนางเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์ นั่นแหละผมบ่ฮู้นะแล้วก็ตัวนี้ในตัวของน้องเองแหละนะครับ คุณนิดสวัสดีคุณวุฒิเพิ่งเลิกงานครับสู้ๆนั่นเห็นบ่ว่าแต่เลิกงานปุ๊บเด้งขึ้นปุ๊บขึ้นมาเลยปั๊บเลยเห็นบ่นั่นแหละคือกำลังใจเพิ่นอยากฟังเฮาสิเว้าโซกันเรื่องอีหลาเรื่องหยังโอ้ผู้เจ้าเว้าโซกันเรื่องหยังน้ออยากฟังเด้ประมาณนี้แหม หั่นแล้ว ความฮักความแพง ข้อยได้ฟังผู้เจ้าเว้ากัน ข้อยก็มีความสุขแล้ว นั่นแหล้ว ข้อยเปิดฟัง ข้อยอาจจะบ่ได้เบิ่ง ข้อยเปิดฟัง ข้อยอาจจะเพิ่งเลิกงานมา จะเฮ็ดกับข้าวหาข้าวก็เปิดฟังถิ่มไว้ เฮาก็เว้าสู่กันฟังคือจั่งวิทยุนี่แหละ ผู้ใดมีเวลาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามา ชวนกันเว้า คอมเมนต์เข้ามา ระบายความในใจนะครับ ผมก็จะได้อ่านความในใจของพี่ของน้อง ให้พี่น้องฟังหั่นตั๊ว เจ้าก็เว้าถืกคักเนาะ <laughs> แม่นบ่ คุณนิด แม่นบ่ เอ้า ก็จั่งว่าบางคนฮะ เพิ่นไปเฮ็ดงานช่วงโอ เฮ็ดโอนี่ เอา เพิ่นใส่สมองซอก็มีเด้ แม่น เดี๋ยวเพิ่นก็พิมพ์มา เจ้าคือฮู้ว่า ฮู้แล้วเนาะ เพิ่นว่าบางเทื่อเพิ่นเข้ามา เพิ่นบ่มีเวลาคอมเมนต์ เพิ่นบ่ได้คอมเมนต์ แต่เพิ่นเข้ามาฟัง เอาจริงเพิ่นเข้ามาฟังก็คือสุดยอดแล้ว เพิ่นเสียเวลาอันที่มี เพิ่นมีคุณค่าแหม มาฟังเฮานี่ มันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง สวัสดีคุณแม่สมปอง เจโอ นะจ๊ะ สวัสดี FC จากเกาหลีนะครับ ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจมาให้ แล้วก็พี่เอ็ดดี้ พี่เอ็นดี้นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ส่งสติ๊กเกอร์ นี่แหละครับ ความฮักความแพง FC เพิ่นเบิ่งแยงเบิดแหละพี่น้อง นั่นแหละ เบิ่งติล่ะ บ้านน้องเบียร์ได้อีกเท่าไหร่ 2,000 ก้อนบ่ 2,000 ก้อนบ่ บ้านน้องเบียร์ นี่แหละ FC เพิ่นเบิ่งแยง เพิ่นเห็นเบิด นั่นแหล้ว นั่นแหละ ดีใจครับ ดีใจนะครับเนาะ ปลาบปลื้มใจอีหยังหลายๆ อย่าง คุณจนุวัฒน์ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านวุฒิ สวัสดีจ้า พี่ดี้ พี่เอ็นดี้ เอ็นดี้ คุณหลบเดือ สวัสดีครับ ดูคลิปน้องปอมแปมจะร่วมมือกับพระเอกออดดี้ทำโพด โอ้ย เพิ่นเป็นคู่นั่นกันเด้ เราเฮ็ดคลิปดีๆ ตัวนะครับ เอาแล้ว คุณนิดบอกว่าเจ้าฮู้เบิดคักเนาะ แอบรับหัวหน้าเอา <laughs> ครับ แอบ นั่นแล้ว ก็คือว่าเอาจริงอะ คือจั่งแบบเพิ่นใส่ มันมีไร้สายเนาะ อยู่ไสอ้าย อยู่นี่แหละครับ ก็สิไปรับพนักงานแล้วนี่ 19 20 แล้ว นั่นแหละ อีกจัก 4 นาทีนะครับเนาะ วันนั้นผมไปค่อย ไปคอมเมนต์น้องบอมแปมบอกว่าพ่อกรรชัยไปอยู่ด้วยมีฮา แม่นครับ พ่อกรรชัยเราไปใส่เราก็ฮาไปเลยพี่น้อง ฮาเบิดนะครับ แม่น เรามีเอกลักษณ์การเว้า คลิปการเว้าหยังคือฮู้เลยล่ะ พ่อกรรชัยเราบ่ได้หยังหลาย เราก็เว้าไปนั่นแล้ว แต่ว่าคนเบิ่งหลายครับ คือเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับเนาะ ฝนตกบ่ครับ บ่ครับ โอ้ 3 มื้อแล้วบ่ตกอยู่นี่ เสียดายเด้เนาะ คุณกิตติ สวัสดีครับ 3 มื้อแล้วพี่น้อง หั่นแหละ ยังไงก็ ถ้าเบิ่งอีหลาสิไลฟ์สดบ่นะครับเนาะ ขึ้นฮอดเพิ่นอยู่เด้ แม่นครับ มันหลายมื้ออยู่แหม พ่อเอกลงคลิป มีเอาชุดแม่ครับ ชุดใหม่จากแม่ FC เพิ่นส่งมาให้ นี่ล่ะคือความฮักความแพงนะครับ จากทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ เพิ่นมีหยังเพิ่นก็อยากให้แหม เพิ่นเห็นชุดงามๆ เพิ่นก็อยากซื้อให้น้อง เพิ่นเห็นย่างไปไส เพิ่นเห็นอีหยังงามๆ เพิ่นก็ซื้อส่งให้น้อง นี่คือความฮักความแพงนะครับ ความเอ็นดู นั่นแหล้ว คือเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีความสุข คือผมว่าแหละ เพิ่นให้แล้วเพิ่นมีกำลังใจแหม เหมือนอยากจะให้ไปเดินไปอีหยังก็ตาม แต่เห็นอะไรสวยๆ คือฮอดเห็นฮอดหน้านางจังซี่แหม อยากให้ลูกได้ โอ้ ซื้อนี่ไปอุ๋งอิ๋งกันนะ คืองามแท้ นี่แหม เพิ่นคิดถึงตลอดไหมครับ FC คิดถึงตลอด ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ไปหม่องใดเพิ่นเห็นอีหยังงาม เพิ่นก็อยากให้ลูกให้เต้า นั่นแหล้ว นี่คือความฮักความแพง นี่คือความสุขของ FC ที่ได้มอบให้นะครับ แล้วอีหล่าก็มอบความสุขให้พ่อแม่ FC เสมอนะครับ รอยยิ้มหวานๆ ของนาง รอยยิ้มแบบมีเสน่ห์ของนาง เฮ็ดท่านั่นท่านี่ ตุมุตุมิ ให้พ่อแม่ FC ได้ยิ้มได้หัวเราะ ได้มีความสุข ความสุขมันอยู่ที่ใจนะครับเนาะ นั่นแล้ว แจ๋ว จังบักสัง คุณวาริดา สวัสดีจ้ะพ่อวุฒิ คุณวริดา สวัสดีครับ ของอีหล่ากดติดตามให้เราตลอด ขอบคุณหลายๆ ครับ แจ๋ว นะครับ สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยนะจ้า ส่งติ๊กเกอร์รูปหัวใจ พี่นเรศด้วยจ้า สวัสดีครับ เข้ามาทักทาย ทำงานอยู่ โอ้ พี่นเรศบ่ได้ไลฟ์ยามเช้า ปกติเราเข้ามายามเช้า เราอยู่อังกฤษครับ พี่นเรศ สวัสดีนะครับ ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ เวลาเบิด เบิดเวลาพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ มื้อเช้าครับ เดี๋ยวผมมีมาไลฟ์คุยกับพี่กับน้อง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าอีหล่าสิไลฟ์สดช่องทางใด หรือว่าอีหล่าสิได้ไลฟ์บ่ เฮาเข้า ไปคุยนะครับ ผมเชื่อว่าน้องสิไลฟ์อยู่ครับ อาจจะบ่ฮู้จักทุกเพิ่นก็สิไลฟ์คุยกับพี่กับน้องแล้วก็บ่อยากแบบให้พี่น้องมีความสุขเสมอไหมนะครับ อาจจะไลฟ์ร้องเพลงหยังก็ตามแต่นะครับ รอลุ้นกันนะครับเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ FC ที่สูญเสียเวลานะครับ มารับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์นะครับเนาะ สิ่งใดที่ผมเว้าไปตั้งแต่ต้นจนจบที่เว้าบ่ถึงหรือว่าเว้าล่วงเกินหยัง ผมก็ต้องขอกราบอภัยไปในโอกาสนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันแพงกันไว้ อย่าถิ่มอย่าป๋าลูกครับ อยู่ซี่ตลอดไป เหมือนติ๊กกิโล ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ